สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้า Manchester City ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคย วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบ เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะ ก็เรียกว่าเป็นเกมที่เราอาศัยผลบุญเก่าจากนัดแรก ห้าศูนย์ นะ เมื่อคืนเราเสมอกับ Sporting Lisbon ไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ที่ เอติฮัด สเตเดียม ในการแข่งขัน ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกที่ สอง นั่นเอง แล้วก็ทำให้ทัพเรือใบสีฟ้าเราทะลุเข้าไปสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้แล้ว หรือรอบ แปด ทีมสุดท้ายนั่นเองนะ ในศึก ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก ฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับ ข่าวที่จะนำมาเปลี่ยนในวันนี้ก็เกี่ยวกับควันหลงหลังเกมนี่แหละ บทสัมภาษณ์เป๊ปนะครับ บทสัมภาษณ์นักเตะ รวมไปถึงมีเรื่องที่เป๊ปออกมาชี้แจงเพิ่มเติมด้วยนะ แล้วก็มีเรื่องของทางการจับฉลากรอบต่อไปจะเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่กดอะไรยังไง เดี๋ยววันนี้มีมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอย่างแน่นอนนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านั่นเองนะครับ สำหรับแฟนๆคนไหนที่อยากจะรับข่าวสาร อยากจะชมคลิปก่อนใครนะฮะ ไลฟ์ตอนไหนไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ให้กันด้วยนะใน Channel TCityzens นะครับ ไปเริ่มกับความเคลื่อนไหวแรกเลยดีกว่านะก็ผลการแข่งขันมาย้ำเตือนกันอีกหนึ่งรอบเมื่อคืนนี้เรือใบสีฟ้าเราเปิดรัง เอติฮัด สเตเดียม ต้อนรับการมาเยือนของ Sporting Lisbon ทีมดังจากลีกโปรตุเกสในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของ ยูเอฟ่า Champions League นั่นเอง โดยเกมแรกเราบุกไปชนะเขามาอย่างถล่มทลาย ห้าศูนย์ โดยในเกมเกมนี้นะครับ เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเป๊ปนั้นเปลี่ยนผู้เล่นมากถึง ห้า ตำแหน่งเลยจากเกมเลกแรกที่เราชนะ ห้าศูนย์ ผู้เล่นหลักที่เห็นเปลี่ยนแปลงแน่ๆเลยก็คือทางเรื่องของคู่เซนเตอร์นะที่เรามีตัวเจ็บทั้ง ดีอาร์ต อาเก้ นะฮะ ก็เลยใช้สโตนแทน จริงๆสโตนเนี่ยยืนแบ็คขวานะในเกมเลกแรก แล้วก็ประจวบเหมาะกับคันเซโลป่วยพอดี วอลเกอร์โดนแบนนะครับ ก็เลยต้องใช้บริการของเจ้าหนูอีแกนไรลี่นะในชุดดาวรุ่งของเราในชุด ยู ยี่สิบสาม นะอายุแค่ สิบแปด หรือ สิบเก้า ปีเท่านั้นเองนะครับ ลงมายืนเป็นแบ็คขวาตัวจริงในเกมค่ำคืนที่ผ่านมารวมไปถึงก็มีแฟนดินโญ่ด้วยนะที่ได้รับโอกาสในเกมเกมนี้ เพราะว่าเลกแรกเป็นทางโรตรีนั่นเองก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆก็จะเป็นพวกกองหลังมากกว่านะเกมที่ค่ำคืนเมื่อผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า ค่อนข้างจะจืดนะ สำหรับผมนะผมรู้สึกว่า แมนซิตี้ เล่นเอาผลการแข่งขันเอาชัวร์ เนื่องด้วยอย่างแรกก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของตัวผู้เล่นที่ขาดหายไปเยอะนะในตำแหน่งกองหลังเนี่ยโอ้โหบานเลยทั้งวอลเกอร์ทั้งคันเซโลดีอาร์ตอาเก้นะครับจะให้โหโหมบุกเหมือนในช่วงเล็กแรกก็กระไรอยู่เพราะว่าเราก็ตุนความได้เปรียบมาแล้วรวมไปถึงเป๊ปเลือกที่จะ rotation หลายตำแหน่งดังนั้น มันอาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ถ้าหากเล่นแบบ มุทะลุดุดันเสี่ยงนะครับจริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นแบบนั้นด้วย นะครับนี่คือโฉมหน้า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเมื่อคืนนี้ นะมีน้องคนหนึ่งด้วยเนี่ยนะครับถ้าจะให้เปิดเกมบุกใส่ เหมือนในเลกแรกนี่อาจจะโดนเกมสวนของ Sporting ที่สวนมามีเหมือนกันนะในจังหวะเกมยิ่งในช่วงครึ่งหลังนะครับซิตี้ ดูผ่อนๆไปเห็นได้ชัดแล้วก็ช่วงท้ายๆเกมนี่ ต้องให้ผู้รักษาประตู ที่เปลี่ยนลงมาแทนเอเดซอนอย่างสกอตต์คาร์สันนี่ออกแรงเซฟอยู่เหมือนกัน นะครับจริงๆเรามีลูกที่ยิงเข้าประตูไปเป็นของกาเบรียลเชซุสนะครับแต่ว่าโดน วี อาร์ ริบคืน ไม่งั้นก็อาจจะชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วเมื่อคืนนี้ นะครับก็เรียกว่าเป็นเกม แห่งโอกาสแล้วกัน <laughs> ของพวกดาวรุ่งนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยไม่ใช่แค่ทาง อีแกนไลลี่เท่านั้นแต่ว่ามีอีกสองคนที่ได้ลงสนาม นะครับนั่นก็คือทางเจมส์แม็กเอทีแล้วก็ทางลุคเอมเบเต้ด้วย นะครับประมาณนี้ detail ในเกมก็ไม่มีอะไรเยอะแยะผมว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะจืดแล้วก็ซิตี้เล่นติดชึ่งดึงเวลา คือช่วงต้นครึ่งแรกเนี่ยนะฮะมันอาจจะมีจังหวะที่อยากจะเร่งเอาประตูบ้างแต่พอไม่ได้พอเปลี่ยนพวกน้องๆลงมาเพิ่มมันก็ต้องไปตามสภาพนะฮะจะให้บุกแบบผมกระหน่ำก็ไม่ได้ช่วงแรกเนี่ยโฟเดนสเตอร์ลิงเชซุสนี่สร้างโอกาสได้เยอะมากๆนะแต่ว่าก็ก็ยังไม่มีโอกาสที่ ทำให้มันเกิดประตูขึ้นได้ในช่วงครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกเนี่ยเล่นดีกว่าครึ่งหลัง นะครับดูสีสันวูบวาบดีกว่าครึ่งหลังนี่ ดูทรงและเล่นเอาผลการแข่งขัน นะครับโอเค สำหรับเกมเมื่อคืนนี้นะก็ทำให้แมนซิตี้ของเราชนะด้วยสกอร์รวม ห้าศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบ quarter final หรือว่า แปด ทีมสุดท้ายรอบก่อนรองชนะเลิศได้อีกหนึ่งฤดูกาลนั่นเองแล้วก็เกมเมื่อคืนนี้เป็นเกมที่หนึ่งร้อยนะครับของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย ครับ ไปฟังบทสัมภาษณ์ของกุนซือใหญ่ของเราอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลากันบ้าง นะฮะเป๊ปเนี่ยพูดถึงฟอร์มการเล่นเอาไว้สั้นๆแบบนี้เป๊ปบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเล่นดีกว่าครึ่งหลังผมคิดว่าหลังจากที่ประตูของเชซุสนั้นโดนยกเลิกเนี่ยหลังจากช่วงเวลานั้นทีมของเราก็เริ่มที่จะไม่ active และไม่เคลื่อนไหว เราเคลื่อนไหวไม่ดีเท่าที่ควรหลังจากนั้น แต่มันไม่ใช่เกมที่ง่ายแม้ว่าผลการแข่งขันมันจะจบลงไปตั้งแต่เลกแรกแล้วก็ตามนะครับเป๊ปก็กล่าวมาแบบนี้อาจจะไม่ง่ายในเรื่องของการจัดตัวผู้เล่นด้วยนะฮะอย่างที่บอกไปมันเจ็บกันเยอะเหลือเกินไหนจะติดโทษแบนอีกจำเป็นต้องส่งพวกเด็กๆลงไปจะให้เล่นแบบเปิดเกมบุกเต็มสูบก็จะกระไรอยู่เพราะว่าเราก็ตุนความได้เปรียบเอาไว้แล้ว นะฮะ เป๊ปพูดถึงการผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายของ Manchester City ด้วยนะครับเป๊ปบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดี ไม่เคยนับมาก่อนเลยว่า เข้ารอบนี้มากี่ครั้งแล้วนะครับผู้คนเนี่ยไม่สนใจหรอกว่าเราจะเป็นอย่างไร เมื่ออดีต นะครับตอนนี้เราแค่ต้องค่อยๆก้าวเดินไปทีละสเต็ปแมนซิตี้นั้นเติบโตขึ้น และหลายปีที่ผ่านมาเราผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายได้ มากเลยแล้วก็นี่เป็นอีกครั้งหนึ่ง นะครับที่เราผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศได้ เรียกได้ว่าเรานี่ก็เป็นแปดทีมที่ดีที่สุดในยุโรปเป๊ปกล่าวแบบนี้นะครับเป๊ปกล่าวเพิ่มบอกว่าผมเรียนรู้ที่จะสนุกนะกับการแข่งขันเมื่อผมผ่านเข้ารอบ ในฤดูกาลหน้า นะผมก็จะ enjoy กับมัน หรือว่าจะเป็นรอบไหนๆก็ตามผมจะ เริ่มที่จะเรียนรู้กับความสนุกและมีความสุขในทุกๆรอบให้ได้นะครับเมื่อคุณต้องต่อสู้ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับ ผมรู้เลยว่ามันยากแค่ไหน แล้วก็เมื่อคุณผ่านเข้าไปในรอบต่อไปอีกเนี่ยรอบแปดทีมมันก็จะยิ่งยากเข้าไปอีกนะครับเป๊ปบอกว่ายินดีด้วยกับทุกๆคนเลยในทีมนะครับแล้วก็ต่อไปเราต้องโฟกัสกับทางเกมพรีเมียร์ลีกต่อไปแล้วเราจะมาดูกันว่าผลจับสลากในสัปดาห์หน้าเราจะได้พบกับใครเป๊ป กล่าวผ่านกับสื่อหลังเกมอย่าง บี ที Sport นั่นเอง ทีนี้เรื่องต่อมาเป๊ปได้พูดถึงฟอร์มการเล่นนะครับของ สามดาวรุ่งที่ได้รับโอกาส แต่ว่าพูดหลักๆเนี่ยแค่สองคนเท่านั้นเพราะลุคเอมิเต้เนี่ยลงมาช่วง ไม่ถึงสิบนาทีสุดท้ายนะครับสองคนหลักๆจะเป็นแม็กเอที่ที่ ได้ลงมาช่วงครึ่งหลัง ตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลยแล้วก็อีแกนไวลี่เนี่ยลงมาเต็มเกมเลยเป๊ปพูดถึงสองคนนี้เป็นหลัก นะเป๊ปบอกว่าเขามีความสุขนะกับฟอร์มการเล่นของสองคนนี้ ผู้จัดการทีมของเรานั้นดูมีความสุขนะกับฟอร์มการเล่นของทั้งแม็กเอที่เองแล้วก็ทางอีแกนไวลี่เองด้วยเป๊ปบอกว่าทางเจมส์แม็กเอที่นั้นยังมีอะไรให้ต้องเรียนรู้อีกมากก่อนที่เขาจะสามารถเริ่มต้นกับตำแหน่งตัวจริงในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในอนาคตแม็กเอที่นั้นสร้างความประทับใจให้กับเป๊ปกัวเดียล่าและก็ทีมงานผู้ฝึกสอนของเขาอย่างมาก และเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในชุด ยู ยี่สิบสาม ของสโมสรซึ่งปัจจุบันทำไปแล้ว สิบเจ็ด ประตูนะกับอีก สี่ แอสซิสต์ใน สิบแปด เกมในฤดูกาลนี้ในชุดสำรองนั่นทำให้เขาก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้ นะ เป๊ปบอกว่ามาก้าเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับแล้วก็ ดูมีความสงบในการเล่น แล้วก็เขาเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดี กัวเดโอล่ากล่าวว่า เขาเนี่ยมีเวลาในช่วงครึ่งหลังและเขาเคยลงเล่นเกมกับเรามาก่อนหน้านี้เขารู้จังหวะเขามีคุณภาพ นะแต่ว่าเขาเนี่ยต้องเข้าใจตำแหน่ง ให้ดีขึ้นกว่านี้เล็กน้อย เขากล่าวต่อว่าการ pressing ของเจมส์แม็กเอทีนั้นไม่ถูกต้องในบางจุด นะครับของเกมซึ่งเป็นส่วนสำคัญของสิ่งที่ซิตี้ทำในแผนการเล่นของเป๊ป กัวเดโอล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะกัวเดโอล่าก็รู้สึกยินดี กับทั้งสองคนในการได้ลงเล่นในเกมนี้ ในกรณีของอีแกนไรลี่นะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้มาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เป็นประจำเหมือนแม็กเอที่กับดีแลบสักเท่าไหร่ นะครับเป๊ปได้พูดถึงเจ้าหนูรายนี้เอาไว้แบบนี้ เป๊ปบอกว่า ซี เจ นั้นเล่นได้ดีมาก เขาไม่ได้พลาดแม้แต่ลูกเดียวผมให้เขาเจ็ดคะแนนเต็มสิบเลยนะแต่ว่าก็ไม่มีอะไรพิเศษในจังหวะการเล่นของเขานะ แต่นั่นเป็นสัญญาณที่ดีในตำแหน่งกองหลังเพราะว่ากองหลังที่ดีต้องไม่ทำผิดพลาด นะฮะให้เจ็ดเต็มสิบเลยนะอาจจะไม่ได้มีลูกล่อลูกชนลูกเลี้ยงหลบลูก มหัศจรรย์เหมือนรุ่นพี่แบบกันเซโลหรือวอลเกอร์อะไรแบบนี้นะหรือเติมเกมบุกมันๆอันนี้ก็ไม่ได้เห็นแต่ว่า ดีที่สุดเลยคือไม่ผิดพลาดนะครับสำหรับเจ้าหนูอีแกนไรลี่ก็ยินดีด้วยกับสองคนนี้ที่เมื่อวานได้โอกาสลงสนามค่อนข้างเยอะเลย เนี่ยอีแกนไรลี่เนี่ยเต็มเกมเลยแม็กเอทีนี่ก็โอ้โหทั้งครึ่งเลยแล้วก็ลุคเอมเบเต้ลงมาช่วงสิบนาทีสุดท้ายนั่นเอง นะครับเมื่อวานนี้ช่วงท้ายเกมมีเซอร์ไพรส์นิดๆเหมือนกันเรื่องผู้รักษาประตูนะฮะอยู่ดีเป๊ปก็เปลี่ยนเอเดซอนออกแล้วเอาสกอตต์คาร์สันลงมาแต่ว่า เขาก็ออกมาพูดถึงนะครับสิ่งที่เขาตัดสินใจส่งสกอตต์คาร์สันลงไปว่ามันมันมาจากสาเหตุใด นะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยก็คือที่ส่งลุงสกอตลงไปช่วงยี่สิบนาทีสุดท้ายนะครับเป๊ปบอกว่าต้องการที่จะให้สกอตต์คาร์สันนั้นมีส่วนร่วมกับทีมในถ้วยนี้เนื่องจาก นะฮะเหมือนลงไปเก็บชั่วโมงการเล่น เนื่องจากว่าถ้าหากว่าซิตี้ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้สกอตต์คาร์สันนั้นน่าจะได้เหรียญรางวัลด้วยนะครับดังนั้นจึงต้องส่งลงไปลงไปในสนามเพื่อเก็บชั่วโมงเวลาหรือเก็บชั่วโมงการแข่งขันในการเล่นให้ เรียกว่าอ่ะมีส่วนร่วมนะจะได้ได้รับเหรียญรางวัลในช่วงท้ายถ้าหากว่าทีมคว้าแชมป์ในปีนี้นั่นเองและเป๊ปก็กล่าวนะครับถึงสกอตต์คาร์สันเอาไว้ด้วยเป๊ปบอกว่าเรามีความยินดีนะในการที่ส่งเขาลงเล่นเขามีความสำคัญมากนะในเกี่ยวกับ งานเบื้องหลัง เคมีของพวกเขาเนี่ยตรงกันมากเลยนะ โกสามคนของพวกเราทั้งเอ็ดดี้ เอเดซอนนะครับ แล้วก็แซกอย่างแซกสตีเฟน สกอตคาร์สันสามคนนี้เนี่ยเคมีตรงกันมากเลยเป๊ปบอกนะครับ เป๊ปบอกว่าผู้คนเนี่ยฟังเขานะครับ มันสำคัญและเขาก็เซฟครั้งใหญ่ให้เราด้วยช่วงท้ายเกมเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่แพ้ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่ามีอยู่ช็อตหนึ่งนะครับที่ทางสกอตคาร์สันนั้นเซฟลูกยิงของพอลินโยในช่วงท้ายเกมทำให้ซิตี้นั้นรอดตัวจากการพ่ายแพ้เมื่อคืนนี้ อ่ะ นี่ไง ไม่ได้ส่งลงมาเฉยๆนะฮะ ส่งลงมาเซฟด้วย นี่นะฮะ ลุงสกอตนะ ผู้ที่ยิ้มทีไรก็จะเห็นช่องตรงกลางทุกที <laughs> เพราะว่าฟันตรงนี้หัก นะครับ แต่ว่าเป็นแฟชั่นนะ รู้ว่ามันเป็นแฟชั่นของฝั่งทางยุโรปเขานะ พวกที่ทำฟันหัก แต่อันนี้ไม่รู้ว่าธรรมชาติหรือแฟชั่นนะ เพราะว่าแกก็ไม่ได้อยู่ในช่วงวัยที่ แฟชั่นขนาดนั้นแล้วหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้แล้วกันเรื่องของสกอตคาร์สัน นะฮะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องเอ่อของสิ่งที่เป๊ปแจ้งหลังเกมด้วย ที่อาจจะดูน่ากังวลนิดหน่อยเกี่ยวกับเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปที่เราจะต้องไปเยือนคริสตัลพาเลซในเกม Monday Night นะครับ เป๊ป บอกว่าความฟิตของทางนาธานอาเก้และเจาคันเซโลเนี่ย ไม่แน่ใจเลยว่าจะสามารถฟิตลง ทันบู๊กับทางคริสตัลพาเลซได้หรือเปล่า นะเป๊ปบอกว่าผมไม่รู้นะว่าพวกเขาจะฟิตไหมในเกมพรีเมียร์ลีกนัด Monday Night กับคริสตัลพาเลซเนี่ย นะทางอาเก้แล้วก็คันเซโลนะครับคันเซโลเนี่ยกำลังป่วยอยู่ แล้วก็เราจะลงเล่นในวันจันทร์เดี๋ยวเราคงจะได้รู้กันว่าเขาเนี่ยจะหายป่วยทันหรือเปล่า นะฮะนาธานอาเก้เอง ก็กำลังที่จะใกล้จะกลับมาได้แล้วเราก็จะได้เห็นกันเหมือนกันว่าเขาจะทันไหมนะครับผู้จัดการทีมของ Manchester City กล่าวแบบนี้ในส่วนของเจ้าเนี่ยผมว่า ต้องรอดู session การฝึกซ้อมหลังจากนี้เนี่ยเรามีเวลาห้าวันนะครับ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเตะที่จันทร์สี่วัน session การซ้อมถ้าเห็นคันเซโลมาซ้อมสักวันหนึ่งผมคิดว่า น่าจะได้ลงสนามในเกมกับคริสตัลพาเลซ ในกรณีของอาเก้ก็เหมือนกันถ้าหากมาซ้อมสัก session หนึ่งสอง session ผมว่า ก็มีสิทธิ์บนมาหน้าสำรองช่วยทีมเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเซนเตอร์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นเท่าแบ็คนะครับผมว่าแบ็คก็ก็มีความสำคัญเพราะว่าปกติเราใช้คันเซโลกับวอลเกอร์ใช่ไหม อ่าคันเซโลซ้ายวอลเกอร์ขวาในลีกอยู่แล้วนะครับดังนั้นการได้คันเซโลกลับมาผมว่ามันก็เป็นส่วนสำคัญแต่ว่าอาเก้เนี่ยมาเป็น spare เอาไว้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าหายไม่ทันก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีทั้งสโตนแล้วก็ลาป็อกอยู่แล้ว นะครับดีอาร์ตก็นะฮะพักยาวๆเลยหนึ่งเดือน ครับประมาณนี้เอามาแจ้งให้ได้รับทราบกันเรื่องของอาฮันอาเก้แล้วก็เจากันเซโลต้องลุ้นเรื่องอาการป่วยแล้วก็ความฟิตต่อไป เรื่องต่อมานะครับ กัปตันเฟร์นันดินโญ่ออกมาอัปเดตอนาคตของเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจบศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนนี้แล้วเขาก็ได้รางวัลด้วยนี่นะฮะ Player of the Match ของทาง ยู ซี แอล ที่มอบให้กับทางเฟร์นันดินโญ่ เฟร์นันดินโญ่นั้นออกมายอมรับนะฮะว่าเขาไม่แน่ใจเกี่ยวกับอนาคตของเขากับแมนซิตี้หลังจากที่ดาวเตะบราซิเลียนรายนี้คว้า นะรางวัลได้เมื่อคืนนี้ หลังเกมนะครับเขาได้รางวัล Man of the Match นะครับหรือว่า Player of the Match ของ ยู อี เอฟ เอ นี่แหละนะครับแล้วก็พูดคุยกับสำนักข่าวอย่าง บี ที Sport ซึ่ง นักเตะบราซิลนั้นถูกถามเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเขาเองและเขามองอนาคตของเขาเองกับซิตี้หลังจบ ฤดูกาลนี้อย่างไร เนื่องจากสัญญาใกล้ที่จะหมดแล้วเฟร์นันดินโญ่บอกว่า ผมโอเค ผมมีความสุขมากที่ได้ลงเล่นในคืนนี้ และหวังว่าผมจะได้ลงเล่นมากกว่านี้อีก ใครจะไปรู้เกี่ยวกับอนาคตของเราล่ะ พระเจ้าเท่านั้นแหละที่รู้นะครับ นักเตะวัย สามสิบหก ปีรายนี้กล่าวออกมา ทั้งนี้ทั้งนั้นเป๊ป กัวร์ดิโอลาและเอเดซอนนะครับ ได้พูดเรื่องเฟร์นันโญ่ในการแถลงก่อนเกมที่จะชนกับทาง สปอร์ติ้ง เมื่อคืนนี้เนี่ยในการ press conference ก่อนเกมนั่นเองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็อยากให้กัปตันของซิตี้รายนี้นั้นอยู่ค้าแข่งกับถิ่น เอ ดี เอส Stadium ต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับเพราะว่าเล็งเห็นถึงความสำคัญของเจ้าตัวทั้งบทบาทในสนามและนอกสนามนั่นเอง เป๊ป กัวร์ดิโอลาเองก็ได้พูดถึงกรณีของเฟร์นันโญ่เหมือนกันหลังเกมกับ บี ที Sport ว่าเราจะรู้กันเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล เฟร์นันดินโญ่รู้ดีนะเขายังเหลือสัญญาเนี่ยระยะเวลาในสัญญาอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนข้างหน้า เขาจะนั่งคุยกับสโมสรและพวกเขาจะตัดสินใจ ในรูปแบบที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรและเขาอย่างแน่นอน นะครับโดยคืนนี้เนี่ยยังเป็นการลงเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก นะเกมที่ หนึ่งร้อย ของเฟร์นันดินโญ่อีกด้วย แน่นอนว่า เป็นสิ่งที่มิดฟิลด์ตัวตัดเกม รายนี้ภาคภูมิใจอย่างแน่นอนร้อยเกมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเดียวนะครับแต่หมายถึงการลงเล่นให้กับทางแมนซิตี้และก็ทางชัคตาโดเนต นะครับที่เป็นทีมเก่าของทาง เฟร์นันดินโญ่ด้วยเฟร์นันดินโญ่บอกว่าผมเนี่ยภูมิใจกับมันมากนะขอบคุณ ทั้งสองทีมที่ผมเล่นให้ความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมและก็ผมขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยนะที่มีส่วนทำให้ผมประสบความสำเร็จในทุกๆวันนี้นะครับมิดฟิลด์รายนี้กล่าวทิ้งท้ายแบบนี้ นะครับ แล้วก็เรื่องต่อมาอ่ะจบเรื่องของนักเตะกุนซือต่างๆควันหลงหลังเกมและควันหลงสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของการจับสลาก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบต่อไปหรือรอบแปดทีมสุดท้ายนั่นเอง detail ต่างๆวันนี้ผมมีมาอัปเดตกันนะครับโดยสนามรอบชิงอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับตอนนี้ย้ายไปแล้วจากทางรัสเซียไปที่ปารีสแล้วนะโดยการแข่งขันเนี่ยก็จะ เกิดขึ้นช่วงเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะเรื่องของนัดชิงส่วนจับสลากรอบต่อไปนะจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่สิบแปดมีนาคมโดยจะจับสลากกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมืองนียงนะครับ ก็ถ้าตามเวลาที่ฝั่งยุโรปนะเขาจะจับกัน สิบเอ็ดโมง วันศุกร์ที่สิบแปดมีนา สิบเอ็ดโมงแต่ว่าถ้าตามเวลาประเทศไทย ก็จะหกโมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะครับ โดยจับกันที่สำนักงานใหญ่ของยูฟ่าเมืองนียงประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเอง การถ่ายทอดสด อันนี้ในไทยผมไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าทาง Worldwide แล้วก็ทางยุโรปมีทาง บี ที Sport นะครับในสหราชอาณาจักรแล้วก็มีถ่ายทอดบนเว็บไซต์ของ UEFA Champions League ด้วยแล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆก็รอติดตามกันได้นะครับการแข่งขันรอบแปดทีมสุดท้ายจะมีขึ้นเมื่อไหร่โดยเลกแรกนะครับระบุเอาไว้แบบนี้จะจัดขึ้นวันอังคารที่ห้าหรือวันพุธที่หกเมษายนนะครับเลกแรกรอบแปดทีมนะห้า หกเมษายนนะครับในขณะที่เลกสองก็จะถัดไปอีกหนึ่งสัปดาห์จะเกิดขึ้นวันที่สิบสอง กับสิบสามเมษายนซึ่งเป็นวันอังคารและวันพุธนั่นเอง นะครับนี่คือรอบแปดทีมกำหนดการแข่งขันนะครับการแข่งขันรอบรองชนะเลิศล่ะอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือรอบสี่ทีมจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ รอบรองชนะเลิศนัดแรกจะเกิดขึ้นวันอังคารที่ยี่สิบหก นะฮะแล้วก็วันพุธที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน เรียกได้ว่ารอบแปดทีมรอบรองนะครับเลกแรกรวมเลกแรกรอบรองจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายน นะฮะแล้วก็สำหรับเลกสองของรอบรองชนะเลิศหรือรอบสี่ทีมจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาวันที่สามและวันที่สี่พฤษภาคมนั่นเอง ส่วน detail อื่นๆที่อาจจะจำเป็นต้องรู้นิดหนึ่งนะครับในรอบ quarter final หรือแปดทีมสุดท้าย ในรอบก่อนรองชนะเลิศนะฮะทีมจากประเทศเดียวกัน สามารถจับสลากเจอกันเองได้แล้วหมายความว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ อาจต้องเผชิญหน้ากับทีมในอังกฤษในรอบต่อไปของการแข่งขันนั่นเอง นะครับก็อาจจะมีการบันเทิงเกิดขึ้นได้ถ้าหากเราจับไปเจอ ลิเวอร์พูลนะครับ ในเดือนเมษาเพราะว่าเราเจอลิเวอร์พูลเดือนเมษาอยู่แล้วนะฮะ ในพรีเมียร์ลีกนะฮะถ้าจับเจอลิเวอร์พูลอีกนี่โอ้โห เดือดจัดเลยนะครับ เดือนเมษานี่ก็เป็นเดือนที่เข้าหน้าร้อนเต็มตัวอยู่แล้วนะครับ ถ้าเจอลิเวอร์พูลทั้งในลีกทั้งในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่บอกเลยว่าดีกรีความร้อนแรงนี่โอ้โหดั่งเปลวไฟเผาใจเลยนะครับ <laughs> ไม่อยากจะคิดเลยนะ ถ้าจับเจอลิเวอร์พูลอีกเนี่ย โอ้ ร้อนเลยนะร้อนเลยเนี่ย คือเอาจริงๆอะนะ ผมเชื่อว่าแฟนบอลทุกทีมอะ เรื่องการจับฉลากก็อยากจับเจอทีมที่ ที่เบาอยู่แล้ว นะครับ เบาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วตอนนี้มีทีมไหนที่เข้ารอบไปแล้วบ้างล่ะ มีสี่ทีมแล้วอะ เมื่อคืนพลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายนะฮะ เรอัลมาดริด ชนะเปแอสเชไป สามหนึ่ง ในเลกสอง ซึ่งเลกแรกเปแอสเชชนะมา หนึ่งศูนย์ แล้วเกมเมื่อคืนเปแอสเชบุกมานำ หนึ่งศูนย์ ก่อนด้วยนะฮะ สกอร์รวมใน สองศูนย์ ครึ่งหลังครับ ครึ่งเดียวเท่านั้น ผมดั้งดูอยู่นะ คาริมเบนเซม่า โอ้โห แม่งโคตรสุดยอดอะ รัวสามลูกนะฮะ แฮตทริกนะ ทำให้มาดริดชนะเปแอสเชไป สามหนึ่ง แล้วเข้ารอบด้วยสกอร์รวม สามสอง นะครับ เปแอสเชตกรอบแบบน่าเหลือเชื่อมากๆ ดังนั้นเรอัลมาดริดหนึ่งทีม แมนซิตี้หนึ่งทีม บาเยิร์นมิวนิกหนึ่งทีม ลิเวอร์พูล โอ้โห แต่ละทีม แต่ละทีมแบบ เจอทีมไหนก็ได้เถอะ ตอนนี้คือมันเหมือนกันแล้ว นะฮะ มันมีแต่ยอดทีมทั้งนั้น นะครับ แต่คือถ้าเจอลิเวอร์พูลมันจะเจอกันถี่มากไง เพราะว่าในลีกเนี่ยเราก็จะเจอลิเวอร์พูลเดือนเมษาเหมือนกัน นะครับ อ่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเป็นอีก part หนึ่งของ ยู ซี แอล รอบ สิบหก ทีมนะครับ ที่จะแข่งกันอีก สี่ คู่ ก็มีแมนยูนะฮะ กับมัดแอตมาดริด อาแจ็กเบนฟิก้า ลีลกับทางเชลซี ยูเวนตุสกับเบียร์ริล นะฮะ ถ้าเป็นไปได้ผมเชื่อว่า แฟนทุกทีมเนี่ยอยากให้ทีมรักของตัวเองจับมาเจอคู่นี้นะ ไม่ว่าอาแจ็กหรือเบนฟิก้าเนี่ยอยากเจอหมด <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็รอลุ้นแล้วกันผลจับสลาก วันที่ สิบแปด มีนาคม นะครับ ใน ในช่วงอาทิตย์หน้านู้น และนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับ สำหรับเวลาในการรายงานข่าววันนี้ของผมใน Channel TCityzens หมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย